สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Owlenz นะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นโลโก้ชื่อยี่ห้อนะครับ Owlenz นะครับเป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งความสว่างนะครับไม่มีข้อมูลแจ้งมาแต่โดยรวมแล้วมินิโปรเจคเตอร์นะครับความสว่างไม่น่าจะเกิน 1,800 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เดาๆไปนะครับไม่น่าเกิน 1,800 เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมินิโปรเจคเตอร์ทำมาความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีช่องต่อ USB ได้ 2 ช่องนะครับ USB 1 USB 2 แล้วก็มี HDMI ที่ผมกำลังต่ออยู่แล้วก็มี VGA สำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ Audio Out นะครับแล้วก็ VGA นะครับ ขออภัยแล้วก็ AV นะครับ AV ก็คือเหลืองแดงขาวนะครับต่อในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับว่ามันจะมีคำว่า AV อยู่นะครับตรงไหน AV ก็เสียบเข้าตรงนั้นนะครับ2ช่องนะครับเสียบได้2ช่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำการทดสอบนะครับตัวนี้ลูกค้าจองแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะทำการทดสอบก่อนส่งให้ลูกค้าครับแล้วครับเปิดเครื่องเลยครับ เปิดเครื่องเลยนะครับ เมื่อเรากดเปิดเครื่องนะครับสถานะไฟจากสีแดงก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับโน่นแล้วครับ Owlenz นะครับมาแล้วครับ ทดสอบกับจอ100นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับทดสอบนะครับผมได้ตัวอ่านไฟล์หนังมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับไม่ใช้ไอ้เจ้าตัว ไอ้ดูนแล้วนะครับดูนก็เก็บไว้ดูทีวีนะครับไว้ต่อกับทีวีจอยักษ์ของผมนะครับตัวนี้ก็เอาตัวใหม่มา ทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับด้วยไฟล์ภาพยนตร์นะครับ มินิโปรเจคเตอร์นะครับความสว่างก็จะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ มินิโปรเจคเตอร์นะครับ ความสว่างก็จะได้ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ มาดูกันนะครับมาทดสอบกันนะครับ ทดสอบด้วยเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมินิโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ครับ มินิโปรเจคเตอร์นะครับนี่ครับ ก็ปิดไฟดูนะครับก็ถือว่าไม่เร็วนะครับถ้าปิดไฟดูนะครับ นี่ครับนี่คือ Owlenz นะครับ Owlenz SD150 นะครับ นี่ครับทดสอบด้วยจอ100นิ้วนะครับ นี่ครับดูแสงนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือมินิโปรเจคเตอร์นะครับ ทดสอบด้วยจอ100 นิ้วครับ Owlenz นะครับ มินิโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Owlenz นะครับนี่ครับดูลำแสงครับ ก็ปิดไฟดูก็โอเคก็พอดูได้สำหรับคนงบน้อยนะครับ ตัวนี้มือสองนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับปิดไฟดูนะครับถ้าปิดไฟดูแบบนี้ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับมินิโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Owlenz นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีลูกค้าสั่งจองมานะครับ 1,900 บาทนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ